สวัสดีครับ อาจารย์ A PMI Academy Pro นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาดู progress นะครับของตัว PMI-CP กันดีกว่านะครับว่าตอนนี้อาจารย์ไปถึงขั้นไหนแล้วนะครับ อันนี้อาจารย์ก็จะทำวิดีโอหรือทำคลิปเนี่ยเพื่อให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจว่าเฮ้ยเวลาเราต้องการอะไรบางอย่างเนี่ยเราต้องมีความเขาเรียก concentrate หรือจิตใจจดจ่อนะครับเพื่อให้ได้มานะครับซึ่งถือว่าตัว PMI-CP เนี่ยยังไม่มีใครได้นะฮะณปัจจุบันนี้อาจารย์ก็เช็คอยู่ เพราะว่าลักษณะของขั้นตอนในการให้คะแนนอะไรต่างๆเนี่ยเขาต้องมี Data นะครับก็คือว่ามีคนสอบตัว PMI-CP กันเยอะๆ เขาก็จะได้เหมือนคล้ายๆว่าจะมีทดลองเกี่ยวข้องกับคำถามต่างๆ ว่าคนส่วนใหญ่ตอบคำถามอะไรกันบ้างอะไรประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะโชว์ให้ดูในรายละเอียดนะครับ ก่อนอื่นเลยอาจารย์ต้องเข้าไปที่ pmi.org ก่อนนะครับ ซึ่งคราวที่แล้วก็ติดอยู่ตรงที่ว่าการที่เราจะได้ Certificate ของตัว PMI-CP เนี่ยเราก็จะต้องเรียน 7 คอร์สถูกไหมครับนะครับเราเข้าไปดูเลยนี่ PMI-CP นะครับเข้าไปที่เหมือนเดิมเลย คลิปที่แล้วเนี่ยอาจารย์ยังไม่ได้เรียนนะครับ ก็คืออาจารย์ยังเรียนไม่ถึง 7 คอร์สนะครับ แต่วันนี้อาจารย์ก็จะมาโชว์ว่าเอ้ย progress เป็นยังไงบ้าง อาจารย์ก็จะ login เข้าไปให้ดูนะครับว่าอาจารย์ไปถึงไหนแล้ว อันนี้คือ progress ณ ปัจจุบันเนี่ยอาจารย์ก็ได้ลงเรียนไปทั้งหมด 7 คอร์สแล้ว แต่สิ่งที่มันยากก็คือว่าใน 7 คอร์สเนี่ยมันจะมี 3 คอร์สที่เป็นลักษณะของ Micro Credential นะครับ include ก็คือว่าเรียนอย่างเดียวไม่พอนะ คุณต้องสอบผ่านด้วย คุณถึงจะได้เครดิตตัวนี้ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยอาจารย์สอบผ่านหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นตัวแรกเนี่ยเห็นไหมฮะ Build Environment Project Communication คือเราต้องเก่งในด้านการสื่อสาร เพราะว่างานก่อสร้างเนี่ยเป็นอะไรที่มี stakeholder หรือผู้เกี่ยวข้องเยอะมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราเรียนจบแล้วนะครับ รู้ได้ไงว่าเราสอบผ่านนะครับ เราก็มาดูที่เขาเรียกว่า dashboard ถ้าสมมุติว่าคุณสอบผ่านแล้วนะครับ ก็คือข้อสอบมันก็คือ 60 ข้อประมาณ 75 นาทีนะครับ ซึ่งค่อนข้างจริงๆว่าอาจารย์ลองสอบแล้วเร่งมาก ถ้าจะเห็นนะครับ เห็นไหมอาจารย์ Build Environment Project Micro นะฮะ Communication Pro เนี่ยอาจารย์ก็ได้ Credential มาแล้วนะฮะ ถัดไปนะครับ เราก็จะต้องเรียนเห็นไหม มันก็จะมีคอร์สเขาเรียก Build Environment Performance and Material Management Pro เนี่ยอาจารย์ก็ได้ Credential earn มาแล้ว แล้วก็ตัวอันสุดท้ายสำหรับตัวนี้ก็คือ Build Environment Technology and Innovation Pro อาจารย์ก็เรียนมาแล้วก็สอบผ่านแล้ว 3เขาเรียกอะไรนะ 3 Micro Credential นะครับสำหรับ PMI-CP ส่วนตัว Interface อะไรพวกนี้ก็คือสำคัญนะฮะอาจารย์ก็เรียนจบไปแล้ว พวกนี้คือเรียนไปก็ไม่ต้องสอบแต่จะได้ตัว Certificate รับรองว่าคุณได้เรียนไปแล้ว Scope and Change Order Management in Built Environment เนี่ยต้องเข้าใจเรื่องการ Scope แล้วก็ Change ต่างๆ เก่งเรื่องการเซตนะฮะศักยภาพ Performance เราจะเช็คยังไง แล้วก็ Material ในการ Manage ต้อง สำคัญมากนะฮะ แล้วก็เราต้องใช้เทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมเพื่อใช้ในงานก่อสร้าง เราก็ต้องเก่งในเรื่อง contract และความเสี่ยงที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ต้องมีการวางแผนในการดำเนินงานหรือ executing งานแล้วก็ build environment พวกนี้อาจารย์ลงเรียนหมดแล้ว ความแตกต่างก็คือว่าไมโครต้องสอบ ส่วนตัวนี้ไม่ต้องสอบแต่เราจะได้ cert นะครับอ่ะดูนะ อาจารย์ก็เข้าไปใน library ซึ่งใน library เนี่ยมันก็จะโชว์ว่าเฮ้ยคุณ complete course อะไรบ้างถ้าดูจากตรงนี้นะครับผมเข้ามาที่เนี่ย complete course ของอาจารย์ ซึ่งตัวเนี้ยตัว complete course เนี่ยเห็นไหมอาจารย์ complete แล้วอาจารย์สอบได้แล้วเนี่ยไอ้พวกเนี้ยเห็นไหมฮะสอบผ่านหมดแล้ว แต่ถ้าสมมุติเนี่ยคุณเรียนอีก 4 คอร์สเห็นนะ interface management in build อะไรพวกเนี้ยนะครับเนี่ยมันจะมี certificate เห็นไหมดังนั้นเนี่ยคุณเรียนจบแล้ว ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่า contract กันอาจารย์ก็คลิกไป certification นะครับซึ่งตัวนี้มันก็จะได้ certificate ว่าเฮ้ยคุณเรียนจบแล้วเห็นไหมครับดังนั้น 7 คอร์สเนี่ยคุณจะได้ cert แล้วก็ถ้าคุณสอบได้ micro credential นะครับคุณก็จะได้พวกนี้เลยอาจารย์ก็เปิดให้ดู ซึ่งเห็นไหมมันก็จะได้ cert ตัวนี้ซึ่งอาจารย์ลงเรียนหมดแล้วเห็นไหม contract and risk กนิษพงศ์อาจารย์เรียนตั้งแต่ 13 September ดังนั้นเนี่ยอาจารย์ก็จะเรียนจบหมดแล้วเรามาดูกันต่อเลยดีว่าพอหลังเรียนจบเนี่ยเข้าไปที่ dashboard นะครับซึ่งอาจารย์เนี่ยก็ต้องทำการสมัคร PMI CP อีกทีนึง เพราะว่าถ้าคุณเรียนไม่ครบ 7 คอร์สเนี่ยทาง dashboard มันจะไม่ให้ขึ้นคุณ apply ซึ่งตอนนี้อาจารย์ apply เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อาจารย์ก็จะเตรียมตัวสอบนะครับ exam schedule ไปแล้วด้วย ซึ่งตัวนี้นะครับการที่อาจารย์จะสอบเนี่ยคือเราจะได้แบบจะได้สอบเป็นคนแรก ๆ ของโลกอะไรประมาณนั้นนะครับวันนี้ก็เนี่ยครับมาอัปเดตให้ดูว่าเนี่ยอาจารย์เรียบร้อยหมดแล้วนะ 7 คอร์สเรียนจบไปหมดแล้ว สมัครสอบแล้วตอนนี้กำลังจะเตรียมสอบ เดี๋ยววันที่จะไปสอบเดี๋ยวอาจารย์จะมีวิดีโอมาให้ดูว่าเราไปสอบที่ไหนนะครับซึ่งตอนนี้อ่ะเอาจริงๆอาจารย์ก็จะดูว่าปกติเนี่ยเวลาจะสอบเนี่ยมันมีที่ไหนบ้างอ่ะอาจารย์จะลอง reschedule ให้ดูนะอ่ะสมมติผม reschedule ให้ดูว่าสถานที่สอบเนี่ยจริง ๆ มันมีอยู่ไหนบ้างอ่ะถ้าดูนะ อันนี้เขาเรียกว่าที่ Enterprise Resource Training ก็ตึกชาญอิสระ2เนี่ยอาจารย์เลือกที่นี่เนี่ยซึ่งเห็นไหมเนี่ยคุณก็จะเห็นวันว่างเห็นไหมวันที่ 2 ว่าง เราคลิกเข้าไปเราก็จะรู้ว่ามันมีเวลาไหนที่ว่างมั่งเราก็เลือกเข้าไป ก็ตามแต่ Certificate เลยนะครับว่าเนี่ยอย่างของอาจารย์เนี่ยใช้ 240 นาที 170 ข้อนะครับ CP นะครับคุณก็เลือกได้เลยชาญอิสระ 2 ตัวที่ 1 นะครับสำหรับในเมืองไทยนะครับไปดูที่อื่น มันก็จะมีอีกอันนึงเขาเรียกว่า Pearson Professional Center อันนี้จะเป็นลักษณะของ BB Building ครับ Bangkok Business Building เห็นไหมหรือว่าที่จะเป็นมหาลัยบูรพาเลย ดังนั้นเนี่ยในการสอบของ Pearson เนี่ยหรือว่าตัว Certificate เนี่ย PMP PMI อะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถสอบได้ 3 ที่ในเมืองไทยนะครับ ส่วนอาจารย์เลือกชาญอิสระ2อันนี้ก็จะเป็นที่เราสอบไปแล้ว เอ้ยที่จะเลือกสถานที่สอบเรามาดูนะ ของไอ้ตัวเนี้ยของ PMI เนี่ยมันจะลิงก์กับสถานที่สอบเป็น Pearson นะครับ ก็อยากจะบอกว่าไอ้ตัวเนี้ย PMI-CP นี่ถือว่าเป็นนวัตกรรม Certificate เนี่ยองค์ความรู้เยอะมากนะครับ อาจารย์เรียนไปแล้วเนี่ยคือจากประสบการณ์แล้วมันจะลิงก์กันเข้ามา ซึ่งมันจะมีความแตกต่างจาก PMP ค่อนข้างเยอะ ถือว่าตัว PMI-CP เนี่ยมันจะเหมาะกับตัวคนที่จะเป็น Construction Manager หรือในมุมมองของคนที่เป็น Client เนี่ยก็จะรู้ภาพรวม overview จะรู้ว่าตัวจุด weak จุด strength ของตัว contractor ควรจะต้องเสริมอะไร นะครับในขณะที่เราเป็น owner เราก็จะสามารถเขียน TOR ว่าต้องระบุวิธีการ methodology ในการทำ construction เนี่ยเพื่อลดความ fail ในการแบบ over budget แล้วก็ delay schedule อันนี้ก็จะเป็นบทความนะครับ เป็นข่าวสารจาก PMI นะครับในการ upskill สำหรับ Construction Professional นะครับ อันนี้ข่าวสารนี้ถือว่าสำคัญนะครับ อาจารย์ก็อยากจะไฮไลท์นะครับในส่วนที่สำคัญนะครับ เพราะว่าตัว PMI-CP เนี่ยมันท้าทายมากเลยนะครับ เพราะว่าตัว PMI เนี่ย Project Management Institute นะครับก็จะได้ทำความร่วมมือนะครับกับ 2 ยักษ์ใหญ่แห่งสถาบันนะครับ Lean Construction Institute นะครับก็คือ LCI แล้วก็เป็น Construction Industry Institute นะ CII นะครับซึ่งเป็น World Class Organize นะครับของในเรื่องของการก่อสร้าง แล้วเขาก็เอาองค์ความรู้ 2 อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น LCI หรือว่า CII ผสมผสานกันกลายมาเป็นตัว PMI-CP นะครับค่อนข้างที่จะน่าสนใจอย่างมากเลยนะครับ อันนี้ก็คือพยายามสร้างแรงบันดาลใจ สิ่งหนึ่งเลยนะครับที่ผมอยากให้เห็นภาพเลยนะครับว่ามันมีผลงานวิจัยอย่างหนึ่งนะครับจาก McKinsey บอกว่าเนี่ยในอุตสาหกรรมสำหรับตัวโปรเจกต์ในเรื่องของ construction เนี่ยก็มันจะมีว่าเนี่ยโดยปกติ 20%นะครับของตัวโครงสร้างเนี่ยโปรเจกต์ที่เป็น construction เนี่ย 20%เนี่ยเราจะเสร็จช้ากว่าประมาณ 20%ของ duration ทั้งหมดนะครับเหมือนแบบว่าถ้าโปรเจกต์มัน 10 เดือน 20%ของตัว 10 เดือนมันก็คือประมาณเท่าไหร่อ่ะกี่ week อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ 80% over budget โดยที่เขาไป survey กับคนที่ได้ PMP เห็นไหม Certificate PMP แต่เขาทำงานใน construction industry ถึงแม้คุณได้ PMP มันยัง delay แล้วก็ over budget เขาพบว่าเนี่ย 40% ของ construction นะครับ ส่วนใหญ่ก็ timeline ก็เกินนะครับสำหรับ PMP นะ คนที่ถือ PMP ที่เป็น construction นะ แล้ว 73%เนี่ยก็ over budget นะครับ ดังนั้นเนี่ยแสดงว่าองค์ความรู้ของ Project Management Professional เนี่ยมันก็ใช้ได้ในทั่วโลกนั่นแหละ แต่เพียงแต่ว่าถ้าคุณจะเป็น Project Manager ในแง่ของ Construction เนี่ยคุณจะต้องเก่งเรื่องอะไร เรื่องการสื่อสาร เรื่อง scope หรือเรื่องการใช้เทคโนโลยีที่มันอยู่ใน 7 คอร์สนั่นเองนะครับ ดังนั้นผมก็จะไฮไลท์ให้ดูนะ ตกใจว่าทำไมเนี่ยอาจารย์ต้องมา PMI-CP เพื่อที่จะเอาองค์ความรู้ตัวนี้ไปถ่ายทอดแล้วก็ไป manage โครงการจริงๆนะครับสำหรับ Mega Project เห็นสถิติแล้วน่าตกใจนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเสริมให้นะครับก่อนจบนะครับ คลิปนี้สำหรับ PMI-CP พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวอาจารย์วันที่สอบเนี่ยผลออกมาเป็นยังไงนะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็อย่าลืม Subscribe นะ กดไลค์กดแชร์สำหรับตัวช่อง Ajarn A Channel นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้อาจารย์ A PMI Academy Pro ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ